ที่จะลงไปดำเนิน
คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้เรามีรายงานนะคะเกี่ยวข้องกับการเปิดสถานบันเทิงที่ผิดกฎหมายในประเทศไทยโดยมีนายทุนคนจีนเนี่ยนะคะมาประกอบธุรกิจสีเทาค่ะเปิดสถานบันเทิงเนี่ยนะคะและล่าสุดตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมภายหลังที่นายชัยณัฐกรชยานันท์หรือตู้ห่าวได้เข้ามอบตัวกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะคะทำให้กลุ่มคนจีนสีเทากลุ่มดังกล่าวเนี่ยมีการขนย้ายเข้าของภายในบ้านแล้วก็นำรถยนต์หรูไปซุกซ่อนตามจุดต่างๆค่ะล่าสุดเมื่อวานนี้ทางด้านของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านเองก็ได้มีการสั่งการให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะได้ลงพื้นที่ไปตรวจค้นอีก สิบเอ็ด จุดค่ะคุณผู้ชมเพื่อที่จะหาหลักฐานในการตรวจยึดสิ่งผิดกฎหมายของกลุ่มนายทุนคนจีนธุรกิจสีเทาและความคืบหน้าล่าสุดในวันนี้ทางด้านของรองโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านเองก็ไปตรวจค้นเพิ่มเติมอีก สามสิบสาม จุดนะคะและในช่วงบ่ายวันนี้ค่ะจะมีการเข้าตรวจยึดเครื่องบินของนายตู้ห่าวเพิ่มเติมด้วยค่ะ พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีการสั่งการให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มีการสนธิกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีตำรวจคอมมานโดตำรวจท่องเที่ยวและตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเข้าไปปิดล้อมตรวจค้น สิบเอ็ด จุดในพื้นที่กรุงเทพมหานครและสมุทรปราการค่ะเพื่อที่จะหลักหาหลักฐานเพิ่มเติมในการตรวจยึดสิ่งผิดกฎหมายของกลุ่มคนจีนสีเทาเนี่ยนะคะโดยจุดที่น่าสนใจคือการเข้าไปตรวจค้นหมู่บ้านหรูย่านลาซานสามหลังด้วยกันค่ะซึ่งจากแนวทางการสืบสวนทราบว่ามีกลุ่มทุนจีนเนี่ยใช้หมู่บ้านดังกล่าวเป็นที่พักอาศัยทั้งนี้ได้ทำการตรวจยึดรถยนต์อัลพาร์ดแล้วก็มียาชูกำลังด้วย ซึ่งมีการแสดงฉลากเป็นภาษาจีนจำนวนมากมีบุหรี่จีนไวน์หนีภาษีจำนวนหนึ่งแล้วก็ตู้เซฟถึงสามตู้นะคะมีบุหรี่ไฟฟ้าอุปกรณ์เล่นไพ่นกกระจอกตลอดจนกระเป๋าเสื้อผ้าแบรนด์เนมจำนวนหนึ่งซึ่งในส่วนนี้เนี่ยได้มีการตรวจยึดเพื่อตรวจสอบหลังจากนี้ได้ไปตรวจค้นห้องชุดภายในคอนโดหรูย่านเจริญนครซึ่งมีมูลค่ามากกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ในส่วนของแนวทางการสืบสวนเนี่ยนะคะพบว่าหมู่บ้านหรูย่านลาซานแต่ละหลังมีมูลค่าสูงมากถึงห้าสิบล้านด้วยโดยมีคนจีนที่เข้ามากว้านซื้อเพื่อรับรองกลุ่มคนจีนด้วยกันที่เดินทางมาในประเทศไทยโดยจะมีแม่บ้านคอยดูแลทำความสะอาดแล้วก็คอยดูแลความสงบเรียบร้อยภายในบ้านพักให้อีกทั้งก่อนหน้านี้พบว่ามีกลุ่มคนจีนที่เป็นนักท่องเที่ยวมีความเชื่อมโยงกันกับผับจินหลิงด้วยนะคะในส่วนของผับจินหลิงซึ่งเราได้รายงานไปก่อนหน้านี้คุณผู้ชมแล้วก็แวะเวียนกันมาเล่นไพ่สังสรรค์ที่บ้านหรูภายในโครงการดังกล่าวด้วย อย่างไรก็ตามค่ะ ภายหลังนายชัยณัฐกรชยานันท์หรือตู้ห่าวได้เข้ามอบตัวกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทำให้คนจีนกลุ่มดังกล่าวเนี่ยขนย้ายเข้าของภายในบ้านแล้วก็นำรถยนต์หรูไปซุกซ่อนตามจุดต่างๆ ก่อนทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเข้ามาตรวจค้น เหลือเพียงคนที่ยังไม่รู้ข่าวความเคลื่อนไหวของนายตู้ห่าว หรือบ้านคนจีนบางหลังก็ยังเหลือไว้เพียงคนรับใช้ และแม่บ้านชาวไทยเท่านั้นนะคะ ที่เป็นแม่บ้านของคนไทยและเป็นชาวไทย ในส่วนของของกลางทั้งหมดเนี่ยจากการตรวจค้น สิบเอ็ด จุดชุดสืบสวนได้ตรวจยึดเอาไว้เป็นหลักฐานทางคดี แล้วก็จะให้ผู้ครอบครองมาแสดงตนพร้อมกับชี้แจง การได้มาซึ่งทรัพย์สินที่ต้องสงสัย โดยตอนนี้นะคะ การตรวจค้นทั้งหมด สิบเอ็ด จุดในครั้งนี้ เป็นการขยายผลจากการตรวจค้นจากยุทธการล้มไม้ค้ำ ลิดกิ่งก้าน ที่ก่อนหน้านี้ได้มีการตรวจค้นสถานที่ต้องสงสัยว่าเป็นที่พักอาศัย แล้วก็ใช้ในการกระทำความผิดของกลุ่มบุคคลทุนจีนสีเทา และขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร สาม จุดด้วยกัน เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาค่ะ
ครับทีนี้ประวัติคร่าวๆของตู้ห่าวนะครับหรือว่านายชัยณัฐกรชยนันท์นี่นะครับคุณผู้ชมถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายชื่อที่หลายคนเคยได้ยินนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ในช่วงหลังๆนี้ก็เรียกว่านะครับได้ยินชื่อนี้นะครับค่อนข้างถี่เลยทีเดียวนะครับถูกเปิดเผยขึ้นมาหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยนะครับไปมีส่วนพัวพันกับกรณีที่ตำรวจไปตรวจค้นสถานบันเทิงย่านยานนาวาก่อนหน้านี้แล้วก็สามารถจับกุมนักเที่ยวชาวจีนได้กว่า
ค่ะ
สองร้อย คน
อืม
ก็เลยปรากฏชื่อของตู้ห่าวหรืออีกชื่อก็คือหาวเจ๋อตู้นะฮะคุณผู้ชมก็นะฮะเป็นอีกหนึ่งรายชื่อที่มีการแฉโดยเฉพาะคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์นะครับอดีตนักการเมืองออกมาแฉว่าเขานี่แหละก็คือหัวหรือว่าเป็น ซี อี โอ ตัวจริงเสียงจริงของกลุ่มห้าเสือธุรกิจสีเทาชาวจีนนั่นเองนี่นะครับคุณผู้ชมก็ถือว่าจะเรียกว่าเด็ดปีกก็ได้นะครับเพราะว่าหนึ่งในห้านะฮะเป็นห้าเสือของกลุ่มทุนจีนสีเทาตอนนี้เนี่ยก็คือตู้ห่าวมอบตัวกับทางเจ้าหน้าที่ไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมก็คือมีอีกหนึ่งรายชื่อที่บอกกันไปนั่นก็คือโทนี่โทนี่เนี่ยก็เป็นหนึ่งในห้าทุนจีนสีเทาเช่นเดียวกันนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะมีการตรวจค้นอีก
ค่ะ ค่ะ อืม
สามสิบสาม จุดทั่วประเทศนะครับก็น่าจะนะฮะได้เจอทรัพย์สินแล้วก็หลักฐานสำคัญสำคัญต่อเนื่องเลยทีเดียวแล้วก็คาดว่าไม่เกิน
ค่ะ อา
สาม สัปดาห์น่าจะสามารถสรุปคดีได้ทั้งหมดต่อไปนั่นเองครับ